อัปเดตข่าวลิซ่ารอบบ่ายกันค่ะลิลลี่ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ ล่าสุดเมื่อคืนทาง Shiseido ญี่ปุ่นได้มาลง spoil ไว้แบบนี้ค่ะ ก็คืออีโมจิลูกเจี๊ยบนะคะ แต่ลิลลี่เนี่ยไม่ได้สนใจอะไรกันเลยค่ะ เพราะงานลิซ่าเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ สรุปเช้านี้มาลง spoil เป็นคลิปซะเลยค่ะ ดูไม่ออกเลยมั้งเนี่ยว่าเป็นใครนะคะ นี่ถือว่าเป็นการรับสกินแคร์ครั้งแรกของลิซ่าเลยก็ว่าได้ค่ะกับแบรนด์ Shiseido ที่เป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องสำอางที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ และเชื่อว่าลิซ่าต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อผู้บริโภคอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นลิลลี่เตรียมพุ่งตัวให้ไวเลยนะคะ และที่สำคัญช่วยไปกดไลค์กดแชร์คลิปด่วนเลยค่ะ ยอดน้อยมากๆเลยนะ ต่อมาข่าวสืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ใครยังไม่ดูไปดูกันด่วนเลยนะคะ ตามรายงานของทาง Deadline นะคะ ขณะนี้ลิซ่าอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานกฎหมายโดย JSSK ค่ะ หรือ Johnson Shapiro Stewart and Co LLP นั่นเองนะคะ เป็นสำนักงานกฎหมายด้านบันเทิง และกฎหมายองค์กรระดับชั้นนำ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการเป็นตัวแทนให้กับลูกค้าระดับแถวหน้า เช่นรีฮันน่า เอมมาสโตน ฟลอเรนซ์ พูและเกรนพาวเวลค่ะ โดยสำนักงานแห่งนี้นะคะ มุ่งเน้นด้านการเป็นตัวแทนบุคลากรในวงการบันเทิงค่ะ ในด้านกฎหมายและให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์ในอุตสาหกรรมบันเทิงค่ะ ความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์อย่างลึกซึ้งในการจัดการประเด็นทางกฎหมายที่ซับซ้อนให้กับบุคลากรระดับแนวหน้าในภาพยนตร์โทรทัศน์และกีฬาค่ะ JSSK นะคะดำเนินงานในรูปแบบสำนักงาน เฉพาะทางระดับสูงเท่านั้นค่ะ โดยเชี่ยวชาญในการจัดการประเด็นที่ตรงจุด โดยเชื่อมต่อระหว่างการเป็นตัวแทนบุคลากร และกฎหมายองค์กรค่ะ สบายใจได้เลยนะคะลิลลี่ลิซ่า save ตัวเองแบบดีมากๆเลยนะคะ รัดกุมแน่นหนาเลยค่ะ ทั้งด้านงานเพลงแล้วก็การแสดงนะคะลิซ่ามีทีมกฎหมายแยกกันเลยค่ะเลิศมากๆเลยนะคะ เป็นการลุยงานด้านการแสดงแบบไวมากเลยค่ะ แบบปึ้งปึ้งปึ้งม้วนเดียวจบเลยนะคะ ดับเครื่องชนฮอลลีวูดแล้วค่ะ จะตีแตกไหมไม่รู้ค่ะ แต่ลูกพี่ชิมเกือบทุกรายภายในเวลาเกือบ 2 ปีนิดๆเองค่ะ ในขณะที่โลกกำลังต้องการ rom-com ลิซ่าก็เสิร์ฟทันทีเลยนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่นกลัวคนจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าเป็นรีเมค มันไม่ใช่รีเมค Notting Hill นะคะ เป็นแค่แรงบันดาลใจเฉยๆค่ะ ดังนั้นเส้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอาจคล้ายๆค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็น feel นางเอกเป็นคนดัง พระเอกเป็นคนธรรมดาแล้วมาพบรักอะไรกันทำนองนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ลิลลี่ cast พระเอกกันฉ่ำเลยค่ะ ทั้งโซเชียลเลยนะ เพราะนักแสดงชายเนี่ยมากดติดตามลิซ่ากันเพียบเลยค่ะ ในพักหลังๆนะคะ มีทั้งคนที่สนิทแบบไม่ follow อีกด้วยนะ ยกตัวอย่างตามรูปเลยนะคะ ที่เข้าตากรรมการลิลลี่ค่ะ ทั้งที่ follow มานานแล้วแล้วก็เพิ่ง follow นะคะ แต่ละคนดูสิพี่จะเป็นลมค่ะน้อง แล้วไหนจะที่รู้จักกันอยู่แล้วอีกด้วยนะคะ คือเดาไม่ถูกเลยค่ะ หรือจะยังไม่ได้ cast ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีค่ะ แต่คิดว่าเปิดเผยมาแบบนี้คือใกล้เปิดกล้องแล้วแหละ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะคะ แล้วลิลลี่มีเชียร์ใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ไหนลองมาเมนพูดคุยกันได้นะ ทุ่มครึ่งนี้อย่าลืมนะคะ มาเมา casting พระเอกกันค่ะ จะจัดข้อมูลแบบรวบตึงไว้ให้ฟังกันเลยนะคะสำหรับบ่ายนี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าแบบไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ